นำทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการสนทนาแบบเรียลิตี้โดยทีมงานของอาจารย์หม่าเพื่อเปิดโลกทัศน์ท่านให้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ระหว่างเดินทางนะคะ
แดดร่มลมก็ตก
ฮะ <laughs> แดดยังไม่ร่มแต่ลมเย็นๆนะคะเพราะว่าอยู่ริมน้ำนะ
อืม น้ำ
ใช่ วันนี้นะบางคนถ้าเกิดว่าจะได้ฟังอาจารย์นะคะ ดูสิ แค่เห็นสายน้ำแบบนี้
อืม
อาจารย์ก็บอกว่า น้ำในทิศนี้ดีแล้ว แต่โปรดดูกระแสน้ำว่าคลื่นมันเป็นทรงไหน
อ่ะ ไม่อาจารย์บอกก่อนแล้วอาจารย์ก้อยไม่ได้มาอาจารย์บอกว่าน้ำเนี่ยมันเป็นน้ำธาตุน้ำ
นะ ค่ะ น้ำธาตุน้ำ
เออ
เรามาเพ่งกันดิ
จะสังเกตคลื่นเนี่ยเห็นไหมคลื่นของน้ำเนี่ยมันเป็นวงวงวง
ฮะ
แบบนี้ลักษณะไหลยาวๆแล้วก็เป็นวงวงวงแบบนี้อันนี้คือน้ำธาตุน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ที่วันนั้นเราเคย
ตรงนี้ก็น่าจะเห็น
ให้ดูรูปหนึ่งนะตอนนู้นนะ
ที่เป็นคลื่นเนี่ยนะเป็นคลื่นอย่างเงี้ย
ที่เป็นน้ำธาตุไฟนะเราเคยเห็นแล้วนะ
ค่ะอันนี้เป็นนะ
น้ำ
สังเกตดู
เนี่ยมันจะเป็นคลื่นพวกนี้อันนี้นะซึ่งน้ำมันมีหลายธาตุมากเลยแล้ว
คือพูดง่ายๆว่าน้ำก็มี5ธาตุ
อืม
ก็คือน้ำธาตุไม้
อืม
น้ำธาตุโลหะ
อืม
น้ำธาตุน้ำน้ำธาตุไฟและน้ำธาตุดิน
อืม
จะสังเกตว่าน้ำนั้นสายน้ำนั้นเป็นธาตุอะไรก็คือดูที่คลื่น
อืม
การแสดงออกของคลื่นนะคะ
เออ ทีนี้แล้วพออันนั้นคือคุณสมบัติอันที่หนึ่งแล้ว
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยยังต้องดูว่าลักษณะของการเคลื่อนที่มาหา ของคลื่นน้ำเนี่ยเป็นมงคลไหมอย่างนี้อาจารย์บอกว่าดีแต่ดีครึ่งหนึ่ง
เพราะว่าเคลื่อนที่ไปข้างหน้า
ถ้าเพราะว่ามันไหลออกมันไหลไปข้าง
เคลื่อนที่ไปข้างหน้าไม่ได้เคลื่อนที่เข้ามาด้านข้างแบบนี้ไม่ได้เคลื่อนที่เข้ามาไม่ได้เคลื่อนที่เข้ามาหาตัวกิจการ
หน้า อ่า อ่า
แต่เคลื่อนที่ไปทางนี้
ใช่
เหมือนผ่านหน้าไป
ถูก
แต่ถึงยังไงก็นับว่าเป็นมงคล
เป็นมงคล ก็ดีดีดีนะรหัสนี้คือน้ำดีแหละนะแล้วที่สำคัญคือมันผ่านในทิศทางเนี่ยนะถ้านับจากตัวเราเอาจุดให้จีคือร้านเขาเนี่ยน้ำเนี่ยมันมาตั้งแต่8
คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศเหนือแล้วก็ทิศ
เหนือ 1 แล้วก็ ตะวันตกเฉียงเหนือ6
ตะวันตก เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเขามี816 168นั่นแหละอ๋อ
168 ใช่เนี่ยอาจารย์ถึงเอาประโยชน์หรือว่าเอาคุณสมบัติของการที่มีน้ำมงคลเนี่ย
ค่ะ อืม
ดึงเข้าไปอยู่ในบ้านดึงเข้าไปอยู่ในร้าน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ร้านนี่ก็ไม่จำเป็นต้องใช้เคล็ดเยอะแต่ว่ามันจะเป็นอาถรรพ์ซะส่วนใหญ่ แต่ขอย้ำอีกทีนึงนะกับ FC นะคือไม่ใช่ใครอยากจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ยอย่างเจ้าของที่เนี่ยเขาก็กังวลมากเลยเพราะว่าเขาดูรายการเราเยอะเขาก็สงสัยว่าเฮ้ยที่เนี่ยรูปทรงมันเป็นแบบนี้รูปทรงมันเป็นแบบนั้นแล้วมันจะดีหรือไม่ดี
อืม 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 ค่ะ แล้วมันก็โล่งมากด้วยภูเขาก็ไม่มีภูเขาก็ไกลนะ
นั่นแหละ แล้วก็มี
คือเขา
โอ้โหมีเยอะ
ก็ติดกับวิชาเคหสถานด้วยไง
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งอันนี้เป็นร้านอาหารโดยที่เขาไม่ได้อยู่เอง
ใช่
อืม
นะ
ค่ะ
มันก็เลยมีวิธีการแก้ไขหรือมีวิธีการออกแบบซึ่งคนละสไตล์คนละรูปแบบกัน
อืมอืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่เราคุยกันไว้ทุกครั้งนะ ถ้าคุณมีต้นทุนที่ดี แล้ว
อืม
อันเนี้ยเหมาะที่จะเอาเป็นสินค้าเนี่ย ก็อาจารย์ก็จะส่งเสริม ต้นทุนที่ดีหมายถึงอะไรเจ้าบ้านเนี่ยโดนไล่ออกจากบ้านแล้วนะ
ใช่ อืม
บ้านเขาเนี่ยตอนที่เราไปตรวจนั้นแย่มาก
อืม
เป็นด้านข้างตะแคงข้างเข้าไปแล้วก็ต่ำกว่าพื้นข้างหน้าบ้านมีโกดังเป็นรูป
ค่ะ
หมวกจีนหมวกไว้ทุก
บ้านเขาอยู่แถวนี้เหรอ
โอ้อยู่ที่กรุงเทพ
จำไม่ได้เนี่ย <laughs> อ่ะ
นั่นแหละแล้วก็โดนไล่ออกแล้วก็ไปอยู่คอนโดบ้านบัว
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่เนื่องจากพอไปอยู่คอนโดบ้านบัวด้วยความที่ไม่เข้าใจ
อืม
ในเรื่องของการอยู่อาศัยก็อยู่ไม่ครบในหนึ่งสัปดาห์อยู่แค่3วันมั่ง 2วันมั่ง
อื ม
เสียเวลามาตั้งปีหนึ่งอยู่แบบเนี้ยมาปีหนึ่ง
โอ้เหรอ เป็นเพราะว่าเขามีกิจการที่นี่เขาเลยไปไปมามาป่ะ
จน ไม่ใช่ตอนนั้นเขายังไม่เก็ตมาก
ตอนนั้นยัง อ๋อเขาก็เลยอยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่อยู่ด
อยู่บ้านจะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ทำคอนโดก็แค่เหมือนคิดว่าทำเป็นเคล็ดแค่นั้นเองแล้วก็
ี อ๋อก็เอาเสื้อผ้าไว้เอาภาพไว้เฉย
ไม่ไปอยู่ จนมาเจอกันตอนหลังเนี่ยก็พอคุยไปคุยมาแล้วอ๋อเข้าใจแล้ว ช่วงประมาณวันเกิดงานวันเกิดอาจารย์
ๆงั้นก็ไปทำแซกีดีกว่า
ที่ ไม่ใช่แต่กินเขาทำมาก่อนแล้ว
อ้าว อ๋อ
ตอนนั้นพอคุยกันปุ๊บเขาก็เลยปรับชีวิตใหม่ไปอยู่คอนโดมากขึ้นตอนนี้อยู่คอนโดมากกว่า4 วันละสัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะ
อืม โอเค
อยู่ที่นู่นเป็นหลักแล้วแล้วก็บ้านไม่ค่อยได้เข้าไปอยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนเรื่องแซกีเนี่ยเขาทำมาตั้งนานแล้ว
อืม
นี่มีแซกีต้องโอ้มีครบอะพ่อแม่ลูกครบหมดแล้วล่ะ
อืม
เนี่ยทีนี้พลังต้นทุนก็มีเยอะไง
อืม
อ่ะอาจารย์ก็เลยยอมให้
นี่อาจจะเป็นเพราะว่ามีต้นทุนดีด้วยนะเขาถึงมาได้ที่ตรงนี้ ใช่ไหมเพราะว่าเขาเพิ่งมาได้ที่ตรงนี้ได้ไม่นานนะคะ
นั่นแหละ เขาก็ ค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆเขาก็เปลี่ยนทรัพย์สินที่ได้มา
อืม ใช่ อืม
เพราะว่าเขาทำท้องมังกรเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่ามันก็จะมีเงินเก็บมากขึ้นมี
อืม
ของสะสมมากขึ้น ก็เป็นที่เป็นทางตอนแรกเขาตรงเนี้ยเขาเป็นคนกำแพงเขาอยากจะสร้างบ้าน
กำแพงเพชร
กำแพงเพชร
ตรงนี้อยู่กำแพงเพชรนะริมคลองสวนหมากนครชุมฝั่งอื่นฝั่งตรงข้ามเราก็เห็นร้านอาหารเหมือนกันนะ
อืม
ที่นี่เขาฮิต
นั่นแหละเขาชอบไงริม
แต่ว่าของเขาว่าทำดูดีมากทำสะอาดสะอ้านกว้างขวาง
น้ำ เขา เดิมเขาอยากจะทำบ้าน
ค่ะ
แล้วก็เขาก็รออาจารย์มาตั้งแต่โควิดเราก็ไม่มาสักทีนึง
อ๋อเขาก็เลยมาทำโครงไว้ก่อน
พอเราไม่ทำสักทีนึงเนี่ยเหมือนสวรรค์ส่งมาไง
อืม
พอมีอยู่บ้านดีมีแซกีใช่ไหม
อืม
ก็ เจอว่าแม่ง
ไม่ก็คือเพราะ
น้ำท่วม
เดี๋ยวก่อนคือพอยังไม่ได้สร้างบ้านไม่กล้าสร้างเพราะว่าอาจารย์ยังไม่ได้มาดู
ยังไม่ตู
ก็เลยตั้งโครงสร้างไว้ก่อนว่าอย่างน้อยทำร้านไว้ก่อนเหรอ
อืม
ก่อนที่จะทำร้านเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าตรงเนี้ยน้ำมันท่วม
น้ำท่วมถึงบันไดขั้นสี่นะคุณ
ฮะ
เห็นนะ
เขาเรียกว่าน้ำหลากแล้วกันอย่าเรียกว่าน้ำท่วมแล้วกัน
เห็นนะ
ขึ้นมาถึงบนนี้เลยเหรอ
เออน้ำ หลากนู่นบนนู้นเลย
ไม่ใช่
โอ
ขั้นสี่นู่นเลยนะขั้นสี่ขอ้งอาคารเขาเนี่ยเขาถึงยกพื้นขนาดนี้ไง
นะ แต่มันไม่ได้แบบเป็นอาทิตย์นะมันแค่2
ก็มา
มาวูบ
วัน 3
แล้วไป
วูบ
วันแล้วก็ไปแต่ว่ามาทีนึงเยอะ
มาเป็นวูบวูบ
นั่นไงเพราะฉะนั้น
นะดูต้นไม้เนี่ย
ก็ดีแล้วที่ไม่ได้สร้างบ้าน
ก็ไม่ได้สร้างบ้านไม่ได้สร้างอะไรที่มันเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ต้อง
อืม
อืม
ลงทุนเยอะ
ถาวรค่ะ
อืม
เขาอาจารย์ก็เลยทีนี้ก็ให้ทำเป็นกิจการแทน
อื
นะ
ม
ก็ซึ่งน่าจะดีขึ้นล่ะ
อืม
นะ
ก็อาจารย์บอกแล้วว่าสายน้ำที่อาจารย์บอกเนี่ยนะว่าเป็นน้ำธาตุน้ำเพราะน้ำธาตุน้ำเนี่ยถือว่าดีอันดับสองนะคะน้ำที่ดีที่สุดเนี่ยคือน้ำธาตุโลหะ ทีนี้เป็นน้ำธาตุน้ำซึ่งมีกระแสคลื่นแบบนี้เนี่ยซึ่งไม่ใช่คลื่นที่พัดเข้าหาเขาเนี่ย ถึงยังไงคลื่นนี้ก็
ดี
ถึงไม่ได้มาเยอะไม่ได้มาเยอะแต่มาเรื่อยๆ
เรื่อยๆอาจารย์บอก
มาเรื่อยๆได้ตลอด
มาไม่ขาด
ไม่ขาดสายใช่แล้วก็
มาไม่ขาด ทีนี้ตอนแรกเนี่ยเจ้าบ้านก็ยังกังวลว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าช่วงหน้าแล้งน้ำมันแห้งทำไงอาจารย์บอกไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นคลองธรรมชาติซึ่ง ถ้าต่อให้เหลือน้ำน้อยหรือไม่มีน้ำแต่พลังเนี่ยมันก็จะมาทางนี้แหละ
ถูก
มันก็จะเป็นเส้นทางพลังของมันอยู่แล้ว
มันเหมือนถนนน่ะมันเหมือนถนนที่เวลารถวิ่งไปเรื่อยๆแล้วมันจนมันจำได้แล้วว่า
อืม ค่ะ อืม
มีกระแสพลังเคลื่อนที่แบบเนี้ย
ค่ะ ใช่
มันตอนที่มันไม่มีรถ พลังมันก็ยังถูกดึงไปในลักษณะนี้เหมือนกันนะและอันนี้ข้อดีอย่างนึงคือทางมาของน้ำมันไกลมาก
เออใช่
อืม
แล้วทางไปมันปิดเนี่ยแล้วปิดแบบตวัดกลับนะมองไม่เห็น เนี่ยลักษณะแบบเนี้ยที่คล้ายๆบ้านแรกที่อาจารย์บอกว่าคือเขี้ยวหมาคือมองไปแล้วไม่เห็นน้ำไปเพราะไอ้
อ๋อเออมันอันนี้เหมือนบ้านภูเขาเลยเนาะ บ้านไหนคะ อ๋อ คือติ่งนี้มันมีแหลมที่ยื่นออกมาแต่เขามีน้ำคลองฝั่งมังกรไหลออกมาตรงนี้ด้วยนะคลองซอยที่ไหลมาบรรจบ
แหลมนี่มันยื่นมาบัง
อืม
นี่ไงถึงบอกว่าเวลาจะที่ทางนะคะให้อาจารย์มาดูก่อนเพราะว่าแค่มีน้ำแค่มีภูเขาเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่ามีคุณสมบัติพิเศษหรือเปล่า
ใช่ ใช่หรืออย่าง
หรืออะไรไหมอาถรรพ์ไหม
นี้ก็ความโชคดีอย่างหนึ่งคือภูเขาที่เห็นนู่นน่ะ
ค่ะเป็นภูเขาตะวันตก
เป็นภูเขาตะวันตก
ค่ะ
แล้ว มันไม่ควรจะเห็นก็โชคดีว่าเวลาเขาสร้างอาคารนี้แล้วเนี่ยเขาผนังทึบเนี่ยมันอยู่ทางวัดด้านตะวันตกพอดี
อ๋อ ค่ะ ด้านตะวันตก คือเขามีความรู้พื้นฐานด้วยป่าเขาไปเรียนฮวงจุ้ยเขาไปเรียนฮวงจุ้ยพื้นฐานฮวงจุ้ยเร่งรัด
อืม
ทีนี้ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนตะวันตก
อืม
เขาก็เลยคิดว่าพื้นที่ตะวันตกอ่ะเขาก็ต้องใช้ประโยชน์ใช้เป็นเคาน์เตอร์คิดเงินใช้เป็นอะไรพวกนี้
อืม
ก็เลยทำให้เขาอะบังทางทิศตะวันตกไว้
อืม
เพื่อให้เขามีพื้นที่มงคลไว้ใช้ไง
อืม
มันก็เลยประจวบเหมาะกับว่าเหมือนฟ้าส่งมาจริงนะมี
อืม
เนอะประจวบเหมาะว่าบังภูเขาทางทิศตะวันตกให้เขาพอดี
นั่นแหละ นั้นข้อที่มันเสียหายทั้งหลายมันก็ถูกแก้ไขโดยความที่
ค่ะ บังเอิญเหมือนบังเอิญแต่จริงๆแล้วความบังเอิญไม่มีในโลกนี้นะเราถือว่า
บังเอิญ ตั้งใจไว้ทำ
เป็นพลังที่ได้มาจากทั้งแซกีและมาจากทั้งคอนโดดาวเหินสวรรค์ของเขาแหละ
นะ
อืม
โอเคละวันนี้เอาหอมปากหอมคอเดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อนี่ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยนะจะต้องไปถึง
ค่ะ
อืม
เชียงใหม่
อ๋อเชียงใหม่ก็แค่เที่ยงคืนเนี่ยบอกแล้วนะคะ
เชียงใหม่แค่ปากซอยนะครับเพราะงั้นวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ